เพื่อไทยเราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะนะครับ เราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะ141ที่ได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งนี่เกิดจากเรื่องนี้ เขาสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เขาทำลายเพื่อไทยได้ และเพื่อไทยยังจะโง่ให้เขาทำลายต่อเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อไทยไม่ทำนะ
มองยังไงบ้างอะครับ
มองเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่ได้มีประเด็นอะไรครับ ในมิติทางการเมืองเนี่ย ความเห็น ความคิดแนวทางนะครับที่มีความหลากหลายอย่างนี้มันถือเป็นสีสันที่ดี นะครับมันก็เป็นสีสันที่ดีส่วนจะเป็นไปตาม ที่เขาเสนอเขามองเขาคิดหรือไม่เนี่ย มันก็ขึ้นกับข้อเท็จจริงและเหตุการณ์และก็ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่องค์กรทางการเมืองสถาบันทางการเมืองต้องมีหลักครับต้องยึดหลักให้มั่นนะครับโดยเฉพาะเสียงข้างมากพี่น้องประชาชนเนี่ย
มองว่า การปล่อยแบบนี้ฮะจะเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีการปล่อยข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหลังเลือกตั้งเป็นการทำลายเพื่อไทยอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
มันเป็นกระบวนการต่อเนื่อง นะครับ เพื่อไทยเราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะนะครับ เราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะ141ที่ได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งนี่เกิดจากเรื่องนี้ เขาสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เขาทำลายเพื่อไทยได้ และเพื่อไทยยังจะโง่ให้เขาทำลายต่อเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อไทยไม่ทำนะ
โอเคนะครับ
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
นะโอเค
ค่ะสอบถามการประชุมวันนี้ค่ะ เรามีรายละเอียดอะไรที่จะต้องพูดคุยกับสสบ้างอะ
การประชุมวันนี้เนี่ยเดิมพรรคจัดเตรียมเพื่อเตรียมว่าที่ผู้สมัครของเราและว่าที่สสของเรานะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเป็น เตรียมตัว ว่าที่สสของเรา ตอนที่เรา จัดครั้งแรกนะครับที่วางแนวทางเอาไว้เนี่ยเผอิญกกต.เขาประกาศรับรองก่อน เลยวันนี้ก็เลยเป็นการเตรียมพร้อม สำหรับสสพรรคเพื่อไทยทั้ง141ท่านนะครับ จะเป็นการจัดประชุมสัมมนานะครับระหว่าง ตัวสส ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสส ที่เคยเป็นอดีตสสมาหรือสสใหม่ป้ายแดงเลยเนี่ยเราเข้ามาจัดสัมมนาร่วมกัน ทั้ง141ท่านเนี่ยนะครับ จากทีมวิทยากรทีมคณะผู้บริหารนะครับ วัตถุประสงค์เราก็เพื่อจะเป็นการเตรียมพร้อมนะครับสำหรับสสพรรคเพื่อไทยเพื่อไปทำหน้าที่ นะครับทำหน้าที่ที่สำคัญก็คือหน้าที่ ในสภาในรัฐสภาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ทำหน้าที่ในการที่จะเป็นสสของพรรค นะครับทำหน้าที่ที่จะเป็นสสของพี่น้องประชาชนในการที่จะประสานงานทำงานต่างๆระหว่าง พรรคกับพื้นที่ระหว่าง พื้นที่กับพรรคกับทางรัฐบาล เพราะปีนี้เรามั่นใจว่าเราเป็นรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ในการที่จะทำหน้าที่ในการสนับสนุน รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในสภานะครับเรื่องของการนโยบาย ลงสู่ปฏิบัติในพื้นที่ติดตามประเมินนโยบายต่างๆแล้วก็รับฟังสะท้อนปัญหาจากพี่น้องประชาชน ในเรื่องของการนโยบายสู่ปฏิบัติแล้วเนี่ยจะมีประเด็นมีปัญหามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรก็เป็นหน้าที่ที่เราจะได้มอบหมายพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ในการดำเนินการเนี่ยเราก็แบ่งเป็นส่วนๆนะครับช่วงเช้าเนี่ยหลังจากที่ผมเปิดสัมมนาแล้วเนี่ย เราจะมีช่วงเวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงที่ท่านเลขาได้จัดไว้นะครับเป็นช่วง เปิดใจ
เปิดใจ
เพื่ออนาคตไทยเพื่ออนาคตของพรรคเพื่อไทย เราจะมีเวลา2 ชั่วโมงช่วงนี้ก็จะเป็นการ ให้ สมาชิกเรานะครับคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดได้มีโอกาสได้แสดงความคิดความเห็น ทุกมิตินะครับทุกเรื่องที่ต้องการเห็นเป็นอนาคต ของพรรคอนาคตของประเทศ ในบทบาทหน้าที่ของเขา ที่ต้องการที่จะให้พรรคทำอะไรต้องการให้ประเทศเป็นไปอย่างไรเนี่ยช่วงนี้เราก็จะเปิดใจเดี๋ยวท่านเลขาคงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นนี้ช่วงบ่ายเนี่ยเราแบ่งการสัมมนาออกเป็น3ห้องนะครับ3ห้องแบ่งสสเป็น3กลุ่ม จาก141ท่านเนี่ยกลุ่มแรกก็จะมีวิทยากรที่เข้าไปพบปะ พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องกติกานะครับมารยาทกฎหมายข้อบังคับอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ทั้งหมดนะครับ อยู่ในห้องนี้ ห้องที่2ก็จะเป็นเรื่องบทบาทหน้าที่ ของตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นบทบาทหน้าที่ในพรรค บทบาทหน้าที่ในพื้นที่บทบาทหน้าที่ในสภาบทบาทหน้าที่ต่อรัฐบาลก็จะอยู่ในห้องที่2ห้องที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ มุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานประสานงาน นะครับ เชื่อมระหว่าง3ส่วนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเป็นรัฐบาลเป็นพื้นที่เนี่ย ก็จะเน้นในห้องที่3อันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราจะจัดสัมมนาทั้งหมดวันนี้นะครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่หัวหน้าพรรคได้กล่าวเปิดสัมมนาแล้วนะครับ เราจะเปิดโอกาสให้สมาชิกสสใหม่ของพรรคเพื่อไทยนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางในทุกประเด็น นะครับ ที่สงสัยแล้วก็ อยากจะให้พรรคเดินไปในทิศทางไหนนะครับ ก็จะเป็นการใช้เวลาในช่วงนั้นประมาณสัก2 ชั่วโมง นะครับ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายเนี่ย เราก็จะให้สสทุกคนเนี่ย ได้แนะนำเรื่ององค์ความรู้เกี่ยวกับการทำงานในรัฐสภา การรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับการประชุมสภานะครับ การยื่นญัตติกระทู้เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่างๆ ที่สสจำเป็นต้องรู้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า บทบาทของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยในการทำงานร่วมกับ ประสานงานกับพรรค ประสานงานกับประชาชน ประสานงานกับสภานะครับ ซึ่งเป็นบทบาทที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้สสได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่นะครับ